เดี๋ยวจะถามแม่ว่าในคนที่เดินทางมาที่บ้านแม่ในวันเนี้ย เป็นทีมทนายที่แม่จะใช้ในการต่อสู้คดีหรือเปล่าคะ
เออยังไม่ใช่ค่ะ ยังไม่ใช่ แต่แต่ก็ฝากขอบคุณทุกคนที่มาวันนี้ด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนเลย
อืม อืม แต่ว่าทั้งหมดนี้คือไม่ใช่เลย
ยังไม่ใช่ค่ะ
อืม
ซึ่งคำตอบคือจะได้วันพรุ่งนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ พรุ่งนี้เราจะได้รู้กันทุกคนค่ะ
อืม
ก็คือรู้พร้อมกันไปเลย
ค่ะ
ค่ะแม่คะตอนนี้อ่าทางฝั่งของทนายลุงพลเองเนี่ยก็คือออกมาเคลื่อนไหวเกี่ยวกับเรื่องอ่าซินโครตรอนที่ใช้ในการอ่าตรวจ ดี เอ็น เอ อะนะคะตรงเนี้ยเนี่ยแม่แม่มองว่ายังไงมันทำให้เรามีความกังวลมากขึ้นไหมกับการที่อ่าเขาออกมาตอบโต้ว่าเอ๊ะไอ้เครื่องซินโครตรอนเนี่ยมันอาจจะแบบเอ่อใช้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ส่วนตัวแล้วแม่ไม่กังวลเรื่องนี้ค่ะ แม่เชื่อว่าต้องมีผู้รู้หลาย ๆ ท่านที่จะอธิบายเรื่องนี้ได้ ซึ่งแม่ไม่รู้เรื่องค่ะ
อืมอืม
แต่แม่ยัง
แต่พอดูข่าวเราก็ไม่ได้สร้างความหนักใจให้เราใช่ไหมว่าเอ้ยเหมือนเขาก็เตรียมเดินหน้าที่จะแก้ข้อกล่าวหาอย่างเต็มที่เหมือนกัน
สำหรับเราสำหรับแม่นะคะ ไม่ค่ะ ไม่ แม่เชื่อว่าทนายที่จะมาช่วยเหลือแม่ เขาเก่งพอสมควรค่ะ
อืมค่ะตอนนี้เนี่ยมีทนายหลายๆท่านเลยทั้งเคลื่อนไหวในโซเชียลเองทั้งมาบ้านแม่เองทุกคนเนี่ยพร้อมที่จะหยิบยื่น ความช่วยเหลือหรือว่าอะไรเข้ามาให้แม่เนี่ยตอนนี้เรารู้สึกยังไงบ้างคะแม่
ดีใจค่ะ ซึ้งใจที่ทุกคนมีน้ำใจ ไม่ว่าจะเป็นทนายที่ที่ดังมาก ๆ แล้วก็มีทนายที่แบบว่าไม่ไม่มีไม่เคยออกสื่อโซเชียลนะคะ ก็โทรมาหลาย ๆ ท่านต้องขอบคุณทุกคนเลยค่ะ
อืม
ครับ
อืม
ด้วยความที่คดีน้องชมพู่เนี่ยก็ถือว่าเป็นคดีที่รับความสนความสนใจนะแม่เนาะในการเลือกทนายของเราอ่ะแม่อันนี้เราเราแบบมีแบบทำการบ้านหรือหาข้อมูลเยอะไหมครับ
ยอมรับค่ะทำการบ้านหาข้อมูล คือ ทนายของลุงพลเป็นทนายที่เก่ง เราก็ต้องหาทนายที่ฝีมือสูสีกันค่ะ
อืม
ในเรื่องของซินโครตอนที่แม่บอกว่าแม่ยังคงมั่นใจถึงแม่จะไม่มีความรู้แต่แม่ยังคงมั่นใจ คือแม่กำลังจะบอกว่าคือถ้ามันต้องมั่นใจว่าตำรวจใช้ใช้หลักฐานในการออกหมายจับแบบนี้ถูกไหมครับที่แม่มั่นใจ
ค่ะ แม่มั่นใจว่า เอ่อ ตำรวจทำทุกสิ่งทุกอย่างที่ดีที่สุดสำหรับคดีนี้ค่ะ
อืม คือการออกหมายจับเนาะมันก็ศาลก็ต้องพิจารณาแล้วนะแม่เราคิดว่านอกจากอ่าซินโคตรอนเนี่ยที่สำรวจอ่าที่ตรวจผลน่ะเนาะนอกจากอ่าซินโคตรอนแล้วจะมีหลักฐานอื่นที่มัดตัวผู้ต้องหาได้มากกว่านี้ไหมครับ
สำหรับเรื่องเกี่ยวกับคดีหรือว่าหลักฐานอะไรต่างๆ เดี๋ยว เอ่อต่อไปนี้ทนายจะเป็นคนที่ตอบแทนแม่ทุกคำถามค่ะ
อืม
แม่คะนอกจากการเคลื่อนไหวในเรื่องของการออกมาพูดตอนเองเนี่ยในวันพรุ่งนี้เนี่ย ทางทนายตั้มเองก็จะมีการพาลุงพลเนี่ยซึ่งเป็นผู้ต้องหาในคดีเนี่ยเข้าพบคุณศิระด้วยตรงเนี้ยมันสร้างความกังวลใจอะไรให้แม่ไหมว่ามันจะทำให้รูปคดีเปลี่ยนแปลงไปไหมหรือมันจะส่งผลกระทบกับรูปคดีของแม่หรือเปล่า
ก็มีกังวลบ้างค่ะแต่แม่เชื่อว่า ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ที่มีความรู้เรื่องเกี่ยวกับ สิทธิ นะ
อืม
ก็ มีออกมาพูดบ้างแม่ก็ดูดูอยู่ค่ะว่า เรื่องราวมันน่าจะเป็นไปในทิศทางไหน
อืม
ทำให้เรามีกำลังใจอยู่ค่ะ
อืม วันนี้ดู หน้าตาแม่ดูดีขึ้นจากวันที่ไปที่ศาลมุกดาหารนะคะตอนนี้มันสะท้อนให้เห็นไหมว่าหลังจากที่ได้มีการเลือกทนายแล้วอะไรแล้วแม่มีความมั่นใจในคดีมากยิ่งขึ้นว่าจะสามารถที่จะต่อสู้คดีเพื่อทวงความยุติธรรมให้ชมพู่ได้แน่นอน
ค่ะทีมทนายทีมนี้เป็นทีมที่ดีมากๆแล้วทำให้เรามีกำลังใจค่ะทำให้ครอบครัวเราอุ่นใจ แล้วก็มั่นใจมากว่าเขาจะต้องทวงความยุติธรรมคืนให้เราได้
อืม แม่แม่พูดได้ไหมว่าใช้ทนายแบ่งแบ่งเท่าไหร่ที่จะมาแบ่งเป็นสองที
ยังไม่พูด
อ๋อได้
เดี๋ยวให้ทนายพูดเองพรุ่งนี้
ได้ได้ได้
อืม
อืม